หลังคาบิดขี้เกียจเป็นยังไง เคยได้ยินไหม เคยได้ยินคำว่าหลังคาบิดขี้เกียจกันไหมคะ ฟังแล้วเหมือนอาจจะเป็นเรื่องขำๆ แต่จริงๆ แล้วเป็นปัญหาที่หลายคนเจอเลยนะคะ หลังคาบิดขี้เกียจหรือจริง ๆ แล้วเรียกว่าหลังคาลั่น ก็คือหลังคาที่มีการขยับบิดตัว หรือเกิดเสียงดังเปาะแปะแบบนี้ เวลาที่อุณหภูมิเปลี่ยนแปลง หรือมีลมแรงกระแทก สาเหตุหลักๆ มาจากการขยายและการหดตัวของหลังคา เช่น เมื่ออากาศร้อนโลหะจะขยายตัว และเมื่อเย็นลงก็จะหดตัว ส่งผลให้เกิดหลังคาลั่น หรือบิดตัวเป็นช่วงๆ นอกจากเสียงดังรบกวนแล้ว อาจทำให้เกิดช่องโหว่หรือรอยรั่ว ซึ่งเป็นปัญหาต่อการป้องกันความร้อนหรือฝน ถ้าไม่อยากให้หลังคาบิดขี้เกียจหรือเกิดเสียงลั่น แนะนำให้เลือกการติดตั้งหลังคาอย่างถูกวิธี และใช้วัสดุที่มีคุณภาพนะคะ ป้องกันหลังคาบิดขี้เกียจด้วยการดูแล และติดตั้งอย่างถูกวิธี เพื่อให้บ้านของคุณเย็นสบายและไร้เสียงรบกวนค่ะ